ผมว่าคือส่วนหนึ่งของชีวิตนะฮะศิลปะมันอยู่ในชีวิตเราแบบทุกอย่างอะเรามองเห็นความงามจากสิ่งที่มันอยู่รอบตัวเราหรือเปล่าแล้วจากตรงนั้นแหละมันจะพัฒนาทำให้เราเข้าใจศิลปะที่อยู่ในระดับที่มันสูงขึ้น
ตรงนี้สำคัญมากในการทำงานศิลปะ มันต้องดูรอบด้านก่อนที่จะวาดรูปอะไรขึ้นมา เพราะคุณต้องเป็นคนรับผิดชอบ
ผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่าผมสามารถเลี้ยงตัวเองได้จากงานศิลปะที่ทำอยู่ ผมอนุพงษ์ จันทรฮะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำสาขาวิชาศิลปกรรมคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับ ตอนสมัยเรียนมัธยมได้เจอกับอาจารย์จินดากิมกูลซึ่งเป็นอาจารย์สอนศิลปะอยู่ที่โรงเรียนปราจีนรัศดรอำรุงก็คือเขาก็จะมีแบบ เป็นชมรมศิลปะแล้วพอดีพี่ชายผมเขาเข้าไปหาอาจารย์ก่อนก็คือไปฝึกวาดรูปไปฝึกเขียนรูปอยู่กับอาจารย์แล้วก็อาจารย์เขาก็มีจ็อบให้ทำมีนู่นนี่นั่นให้ทำอะไรเงี้ยเพื่อให้เด็กเด็กนักเรียนที่อยู่กับแกเนี่ยจะได้มีรายได้มีตังมาเรียนด้วย ด้วยความบังเอิญอะไปส่งพี่ชายมากกว่าไปส่งพี่ชายไปทำงานที่บ้านอาจารย์ก็มีอยู่วันหนึ่งอาจารย์เขาก็เอางานมาให้ทำแบบฉลุไม้อะนั่นคือจุดเริ่มต้น ตอนนั้นก็เริ่มเห็นว่าพวกพี่ที่เขาเรียนอยู่ในมหาลัยศิลปะที่มีชื่อเสียงของประเทศหลายๆคนบางคนก็ไปอยู่ในวิทยาลัยช่างศิลป์ที่ลาดกระบัง ซึ่งตอนนั้นเราก็ไม่รู้จักหรอกว่าวิทยาลัยช่างศิลป์ที่ลาดกระบังมันเป็นยังไงแต่ก็อาศัยถามอาศัยคุยกับอาจารย์อาศัยถามกับพวกพี่ว่าที่ช่างศิลป์เขาเรียนอะไรกันบ้างเขาสอนอะไรกันบ้าง แล้ว มันมีความน่าสนใจยังไงอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเปลี่ยนตัวเองเข้าไปสู่วิทยาลัยช่างศิลป์ มันก็เป็นการเตรียมตัวเตรียมความพร้อมผมมองว่ามันเป็นการเตรียมพร้อมเพื่อที่จะก้าวไปสู่การเรียนในระดับมหาลัยต่อไป แม่อาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่เขาไม่รู้ว่าศิลปะมันคืออะไรมันจะไปทำอะไรได้ตอนสมัยเรียนปวช.ก็เลยต้องอาศัยการกลับไปบ้านไปช่วยงานอาจารย์ทุกเสาร์อาทิตย์คือแกมีงานอะไรแกก็เอามาให้ทำเช่นปั้นตุ๊กตาประดับตามสวนโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยตุ๊กตาปูนปั้นทำซิลสกรีนเขียนป้ายทำอะไรต่างๆพวกนี้ ทำให้แม่เราเองรู้สึกว่าเราได้แบ่งเบาภาระเขาจากสิ่งที่เราเรียนอยู่ได้อะไรอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็สอบเข้าติดในระดับมหาลัยที่มหาลัยศิลปากรเมื่อปี 2542 เราเรียนวิชาศิลปไทยที่มหาลัยศิลปากรเนี่ยเรารู้โครงสร้างของหลักสูตรโดยรวมแล้วแต่เวลาเราได้ไปเรียนจริงๆเนี่ยได้ไปสัมผัสกับโบราณวัตถุต่างๆอะไรพวกนี้มันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยสิ่งที่มันมีคุณค่าในความเป็นสังคมเราในความเป็นวัฒนธรรมของเราเนี่ยมันมีสิ่งที่มันงดงามอยู่มากมายแล้วว่ามันมีคุณค่าอยู่สูงมากแต่เราจะทำไงล่ะที่เราจะต่อยอดจากสิ่งที่มันมีอยู่แล้วทำให้มันเป็นงานศิลปะที่มันร่วมยุคร่วมสมัยกับสภาพสังคมของเราปัจจุบัน โครงสร้างเนื้อหาที่ผมเริ่มทำงานตั้งแต่ต้นเนี่ยเป็นเนื้อหาเดียวกันมาตลอดก็คือเรื่องของความเชื่อเกี่ยวเรื่องบาปบุญคุณโทษด้วยความบังเอิญอีกแหละผมไปเจอหนังสือลายปักผ้า ของบาหลี เอ้ามันมี รูปทรง ที่น่าสนใจนี่ในลักษณะของความเป็นกราฟิก ที่ปรากฏอยู่ในวัฒนธรรมของเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายมันยังมีความเชื่อแฝงอยู่ในความเป็นลวดลายซึ่งผมก็เห็นว่ามันก็โยงมาสู่ ในวัฒนธรรมของเราซึ่งลายนั้นมันก็ไปโยงกับความเชื่อในเรื่องของนรกภูมิที่มันอยู่ในตามงานจิตรกรรมฝาผนังของบ้านเราที่เราเคยเห็นมาแต่ว่ารูปทรงมันเปลี่ยนไปมันต่างไปจากสิ่งที่เราเคยเห็นมามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราปะทะกับความเป็นแพทเทิร์นของรูปทรงต่างๆเหล่านั้น สำหรับผมจริงๆแล้วผมว่าตัวทักษะฝีมือ กับตัวความคิดมันต้องพัฒนาควบคู่ไปพร้อมๆกันนะฮะคือสิ่งที่เราทำมันก็มีความคิดอยู่ในนั้นแล้วแต่ว่าถ้าเราทำแล้วเราไม่ได้คิดอะไรกับมันเราก็จะได้แค่เรื่องของฝีมืออย่างเดียว
งานของอาจารย์อนุพงษ์เนี่ยค่อนข้าง ตัวของ การนำเสนอเอาอย่างเงี้ยตัวของเทคนิคไม่ต้องพูดถึงครับสมบูรณ์แบบ แต่คราวนี้ตัวของเนื้อหาที่เข้ามาร่วมเล่ากับตัวเทคนิควิธีการเนี่ย มันค่อนข้างเสี่ยง มันเป็น อย่างว่าครับศาสนากับคนไทยมัน อยู่กันมานานนะ มันฝังลึกลงมาจน บางที คนกลุ่มหนึ่งอาจจะมองว่ามันแตะไม่ได้ แต่คนกลุ่มหนึ่งอาจจะมองว่าทำไมถึงแตะไม่ได้
ก็งานที่เป็นข้อถกเถียงในแวดวงศิลปะเมื่อ 4-5 ปีที่ผ่านมาก็คือภาพภิกษุสันดานกา ซึ่งเป็นภาพ เปรต2ตัวกำลังแย่งชิงกัน วัตถุสิ่งของหรือปัจจัยหรือส่วนบุญอะไรต่างๆที่อยู่ในบาตรเป็นอาการที่แสดงออกถึงความไม่สำรวมของความเป็นสมณเพศ